จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนผู้เข้าสอบ กรรมการคุมสอบ และบุคลากรผู้ปฏิบัติงาน การทดสอบความรู้พื้นฐานและความพร้อมทางการเรียนในการเข้าเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จึงได้กำหนดมาตรการเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ดังนี้ มาตรการสำหรับนักเรียนผู้เข้าสอบ ผู้ปกครอง และผู้ติดตาม หนึ่ง ผู้เข้าสอบทุกคนต้องกรอกรายละเอียดการเดินทาง สถานที่เข้าพักในวันทดสอบ และประวัติการรับวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของนักเรียน ผ่านระบบการรับสมัครที่เว็บไซต์ของโรงเรียน สอง ผู้เข้าสอบต้องได้รับการตรวจหาเชื้อด้วยชุดตรวจ เอ ที เค โดยมีผลการตรวจไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือการตรวจด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง และต้องแสดงเอกสารรับรองการตรวจณจุดคัดกรอง สาม นักเรียนผู้เข้าสอบที่ไม่มีผลการตรวจ เอ ที เค หรือ อาร์ ที พี ซี อาร์ ฉบับจริงมาแสดงในวันทดสอบ โรงเรียนจะไม่อนุญาตให้นักเรียนเข้าทดสอบครั้งนี้ สี่ ผู้ปกครองและผู้ติดตามที่ประสงค์จะเข้าพื้นที่พักคอยที่โรงเรียนกำหนด จะต้องแสดงเอกสารหรือข้อมูลจากแอปพลิเคชันหมอพร้อม เพื่อรับรองการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ครบ สอง เข็ม มาตรการสำหรับกรรมการคุมสอบและผู้ปฏิบัติงาน กรรมการคุมสอบและบุคลากรผู้ปฏิบัติงาน จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ครบ สอง เข็ม มาตรการด้านอาคารและสถานที่สอบ หนึ่ง เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการลดความแออัด โรงเรียนได้กำหนดจำนวนนักเรียนผู้เข้าสอบแต่ละห้องให้มีจำนวนที่เหมาะสมกับขนาดห้องเรียนตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม สอง กำหนดแนวปฏิบัติงานสำหรับบุคลากรที่ทำหน้าที่ดูแลความสะอาดห้องสอบ อาคารสอบ โต๊ะ เก้าอี้ และพื้นผิวสัมผัสด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนและหลังวันทดสอบ สาม จัดเตรียมแอลกอฮอล์ล้างมือตามจุดต่างๆ ให้เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนผู้เข้าสอบและผู้ปฏิบัติงาน สี่ ติดสัญลักษณ์แสดงการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล ณ จุดใช้งานสาธารณะตามมาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคม หรือ Social Distancing มาตรการและการปฏิบัติงานในวันทดสอบ หนึ่ง กรรมการคุมสอบ บุคลากรผู้ปฏิบัติงาน และนักเรียนผู้เข้าสอบ ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาระหว่างที่มีการทดสอบและการปฏิบัติงาน สอง ก่อนเข้าพื้นที่สอบ ต้องแสดงสัญลักษณ์การคัดกรองผู้ได้รับวัคซีน และผ่านการตรวจ เอ ที เค ณ จุดคัดกรอง ทั้งภาคเช้าและภาคบ่าย โดยโรงเรียนได้กำหนดจุดคัดกรองดังนี้ หน่วยสอบโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ให้ตรวจคัดกรองบริเวณทางเข้าลานกิจกรรมหน้าเสาธงของโรงเรียนสาธิต หน่วยสอบอาคารเรียนรวมหลังที่ สาม และ ห้า มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ให้ตรวจคัดกรองณบริเวณทางเข้าอาคารเรียนของทั้งสองอาคาร สาม ไม่อนุญาตให้ออกนอกพื้นที่สอบจนกว่าจะหมดเวลาสอบทั้งภาคเช้าและภาคบ่าย สี่ กรณีที่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานสาธารณสุขพบว่านักเรียนผู้เข้าสอบมีอาการที่มีความเสี่ยง จะดำเนินการแยกนักเรียนผู้เข้าสอบให้เข้าสอบในห้องสอบพิเศษที่จัดเตรียมไว้ เพื่อให้การดำเนินงานตามมาตรการหลักแต่ละด้านบรรลุเป้าหมาย ตลอดจนเพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงที่มีต่อการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โรงเรียนจึงขอความร่วมมือนักเรียนผู้เข้าสอบ ผู้ปกครองและผู้ติดตาม กรรมการคุมสอบและผู้ปฏิบัติงาน ได้ปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันที่กำหนด โรงเรียนเชื่อมั่นว่าหากทุกฝ่ายให้ความร่วมมือตามมาตรการดังกล่าวแล้ว เราจะห่างไกลจากโควิด สิบเก้า และจะดำเนินการทดสอบครั้งนี้อย่างปลอดภัยไปด้วยกัน